ตื่นมาก็กินนะจ๊ะ กินไปหลายอย่างแล้วกาแฟ นี่นะกาแฟ แล้วก็ขนม ไม่รู้ขนมอะไร เขาซื้อมาฝาก ทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้อะไรจะถูกใจ YouTube ขณะนี้กำลังหาของ กินเนี่ย เกิดมาเพื่อกินอย่างเดียวเลยฮะ อืม อันนี้เป็น <coughs> กาแฟแคปซูลนะคะเนี่ย อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ มีซื้อมาหลายยี่ห้อ เพราะ อันนี้ไม่มีเครื่องชง เพราะว่ามันคนละยี่ห้อ มันใส่เครื่องชงไม่ได้ ต้องแกะออกมาใส่น้ำร้อนกรองนะคะ ของเรามันต้องใช้คนละแบบ เราซื้อมาลองเฉยๆว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหม เครื่องเราต้องใช้ถ้วยแบบนี้นี่เครื่องเรา ต้องใช้ถ้วยอย่างนี้นะคะ แต่ถ้วยนี้มันจะเป็นของ <coughs> อเมซอน แล้วเครื่องมันชงไม่ได้ ซื้อมาแล้วเอามาลองเฉยๆว่ามันจะใส่เครื่องเราได้ไหมเผื่อเราอยากกินยี่ห้ออื่น สรุปแล้วไม่ได้นะคะ ที่เขาให้ที่ลองมาก็ไม่ได้ ก็เลยต้องมาแกะแบบเนี้ยค่ะ แกะออกแล้วก็เทใส่แก้ว เอาน้ำร้อนใส่แล้วต้องกรองนะคะ เพราะมันมีกาก แต่อันเนี้ยมันจะแบบว่าเจาะรูค่ะ เจาะเลยเครื่องมันจะเจาะลงมาเสร็จแล้วมันน้ำกาแฟมันก็จะไหลออกทางเนี้ย นะคะ มันก็ สะดวก เราก็รู้อยากรู้ว่ามัน จะใส่ด้วยกันได้ไหม สรุปแล้วมันใส่ไม่ได้ ก็เสียเสียเงินซื้อมาแล้วก็ต้องกินนะคะ เพราะว่าอะไรมันคนละแบบ อันนี้เป็นอันนี้ค่ะกาแฟที่อันนี้คือเป็นแคปซูลเอ็กซ์มัทแต่อร่อยนะคะ หอม มันใส่ไม่ถึงมันถ้วยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย แต่นี่ว่าไอ้หัวตรงเนี้ยมันไม่ถึงที่จิ้มอะที่หมายถึงมันจะมีเข็มใช่ไหมคะเวลาเข้าไปในเครื่อง มันจะดังป้องหนึ่งแล้วมันก็จะมีน้ำไหลออกมาที่ไอ้นี้ ตอนนี้มันใส่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ ก็โอเคนะอร่อยแต่ มันคนละแบบ ถ้วยคนละยี่ห้อนะ ก็ซื้อครั้งเดียวเนี่ยเราเพราะว่ามันชงไม่ได้นะคะขี้เกียจมาแกะแบบนี้มันไม่อร่อย มันต้องเอ่อชงตามสูตรของเขาหมายถึง มันบอกไม่ถูกเนาะอืมนั่นแหละแล้วแต่คนกิน แต่เป็นคนชอบอยากลองนะคะ อะไรที่ว่านั้นก็ลอง กล่องหนึ่งก็จะมีสิบสิบถ้วยก็คือจะกินได้เนี่ยกี่ครั้งก็ได้ ถ้วยหนึ่งมันจะมีนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบเรากินทั้งวันก็ได้นะคะมันก็อร่อยคนละแบบ น้ำหนักน่าจะเท่าเท่ากันกับของอันเนี้ย แล้วมันก็จะมีอีกยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือของ เอ่ออะไรนะเนสเล่หรืออะไรเนสกาแฟของเนสกาแฟ ของเนสกาแฟมันก็จะมีถ้วยแบบเนี้ยค่ะ ถ้วยเหมือนกัน แต่มันหาซื้อยังไม่ได้ เพราะว่ามันมีขายเป็นบางห้างนะคะ แคปซูลมันไม่ได้มีขายทั่วไปแล้วเราก็แก้ไขโดยการใช้มันเป็นกาน้ำร้อนนะคะ เอากาแฟใส่ถ้วยแล้วก็เท มันจะชงเป็นเราจะซื้อแบบไม่มีกากก็ได้ เหมือนกาแฟทั่วไปคือเนสกาแฟที่ชงแล้วกินเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีถ้าซื้อแบบมีกากมาเราก็มีมาบดเองเนี้ยเราก็ใส่เข้าไปในเครื่องไม่ได้ เราก็ต้องใช้แบบว่าชงเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มันจะมีกระดาษสำหรับกรองกากกรองกากแล้วก็กินเหมือนปกติไงมันจะมีวิธีการหลายแบบกาแฟนะคะ มันมันแล้วแต่คนชอบ เราเป็นคนชอบลอง ชอบลองของใหม่ๆไปเรื่อย อันนี้มันก็ไม่ใหม่หรอกสำหรับคนอื่นเขาก็กินกันมานานแล้วล่ะ แต่เราอะแบบว่าเพิ่งจะซื้อเครื่องมาเลยอยากลอง สมัยก่อนซื้อมาแล้วเครื่องอะตอนนี้มันพังมันยังไม่ได้ใช้ไม่ใช่มันพังหรอกมันแบบว่าไฟมันคนละระบบ มันก็เสียบไปปุ๊บมันก็น็อกไปเลย ไม่ได้กินสักแก้วหนึ่งเลยไอ้เครื่องอันนั้นนะ ก็เลยซื้อใหม่ซื้อเครื่องใหม่ คราวที่แล้วนั้น ซื้อกาแฟมา ซื้อแคปซูลมาเยอะเลย ก็ต้องทำแบบเนี้ยแหละค่ะเอา กรีดฝามันออกแล้วก็เอามาเทเอามาเทแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปชง เพราะเราเครื่องมันใช้ไม่ได้เลยเปิดไม่ติดแล้วอะไรเงี้ยค่ะไหมเอี่ยมไม่ยังไม่ได้ชงสักแก้วเลย ก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่า คาดว่าน่าจะไม่มีคนซ่อมได้หรือซ่อมได้ก็คือมันอาจจะแพง ซื้อใหม่เลยน่าจะดีกว่าสำหรับเรานะเพราะเราไม่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย แล้วก็เลย คิดเอาแบบนั้น แล้วก็เลยลองไปเรื่อยๆเหมือนเล่นเหมือนทำอย่างเงี้ยก็ทำไปอย่างเงี้ยไม่รู้ถูกผิดอะไรก็ทำไปเรื่อย เพราะเราเป็นคนชอบทดลอง เป็นนักวิทยาศาสตร์ดั้งเดิม <laughs> ก็ลองไปเรื่อยๆอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปเนาะกินนี่แหละคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับเรา ตื่นมาก็กินจะเป็นเวลาไหนเราหิวเราก็กินตีเท่าไหร่เราก็กินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็กินมาตลอดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ดูคลิปให้เพื่อนนะคะแล้วก็กินอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่อะไรเป็นบางเป็นบางวัน ทำไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเอ่อไปซื้อถ้าไปเจอยี่ห้ออื่นที่มันเป็นแคปซูลก็จะลองซื้อมาเหมือนกัน เพราะว่ากล่องหนึ่งมันก็ร้อยร้อยกว่าบาทสองร้อยประมาณเนี้ยอันนี้จำไม่ได้อเมซอนมันกล่องละเท่าไหร่ ก็ซื้อมาแล้วก็เอามามาลอง เครื่องของอเมซอนเขาก็ไม่แพงแต่ละครั้งแรกอะที่เราซื้อ เราก็จะซื้ออยู่เหมือนกันเครื่องของอเมซอนนะ แต่แล้วเราไปเดินแล้วเราเจอเครื่องอันนี้เออเราถูกใจเล็กๆอะไรเงี้ย เราก็เลยซื้อมาเลยแต่เครื่องเก่าที่มีที่ว่าไม่ได้ใช้เลยนั้นใหญ่มากทุกวันนี้ก็ตั้งไว้เฉยๆอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ถ้าเกิดเอ่อ รวยมากๆก็จะสร้างที่เก็บ ของเก่าอ่ะเพราะว่าเราจะมีของที่ไม่ได้ใช้เยอะอะไรเงี้ยนะเพราะเราซ่อมอะไรไม่เป็น เครื่องกรองอากาศพังก็เก็บไว้ ไม่ซ่อมเพราะว่าค่าซ่อมมันจะแพงกว่าซื้อใหม่เพราะเคยเอาพัดลมไปซ่อม ไปซื้อพัดลมใหม่ได้ตัวหนึ่งอ่ะไอ้ค่าที่เอาพัดลมไปซ่อม เหมือนอย่างวันเนี้ยเอาเอาโทรศัพท์มันเป็นไวรัสใช่ไหม เราก็กลัวว่าเราจะเล่นไม่ได้ เราก็เอาโทรศัพท์ไปร้านโทรศัพท์ ล้างเครื่องเนี่ยเราไม่เข้าใจไงคือที่เราเคยทำอ่ะมันคนละแบบเรายังไง ร้านคิดว่ามันจะทำได้ดีกว่าที่เราเคยทำผลปรากฏว่าเสียเงินไป ห้าร้อยเนี่ยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเอ่อแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะถ้าเกิดเรา ทำเองเราอาจจะทำได้อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่า เป็นการกุศลไปที่เราเสียเงินห้าร้อยเพราะว่าตอนเราเคยไปให้ร้านที่เราซื้อโทรศัพท์เนี่ยเขาล้างเครื่องให้เขาไม่ได้คิดเงินอะไรเลยนะคะแล้วก็ทำไม่ถึงชั่วโมงหรอก แต่เขาอาจจะเห็นว่าเราอ่ะ แก่โง่อะไรเงี้ยมันเขาก็เรียกห้าร้อยอะไรเงี้ยนะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะเพราะว่าให้เขาไปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เครื่องมันก็เปิดไม่ได้มันก็เป็นแบบเนี้ยคือเอามาแล้วมันก็ ลงเขาลงโปรแกรมมาให้เราเนี่ยเขาไม่ได้ลงภาษาไทยเราก็ต้องมานั่งงมแต่เราหาที่เปลี่ยนไม่เจอว่า มันจะตั้งค่าตรงไหนที่ให้เป็นภาษาไทย ตรงอื่นอ่ะเราทำได้แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องตั้งตั้งแต่ครั้งแรกของเครื่องอะ หาไม่เจอ นะว่ามันจะทำตรงไหนอะไรเงี้ยเออ แต่เข้าไปดูเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเราก็พอรู้ว่าตรงนี้มันจะทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ตัวที่จะเปลี่ยนภาษาของเครื่องเลยเนี่ย มันไม่มีหาไม่เจอไม่ใช่มันไม่มีเราคือเราหาไม่เจอว่ามันจะอยู่ในตรงไหนเพราะว่ามันจะมีหลายแอปใช่ไหมจะเยอะไปหมดเต็มหน้าจออะไรเงี้ยมันก็เลยจะเข้า YouTube ที่เราเคยเข้าในเครื่องเนี้ยไม่ได้ต้องไปเข้าเครื่องอื่นอะไรเงี้ย เราก็ จะไปให้เขาแก้ไขไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยนะ เรื่องของเรื่องก็คือเรา เข้าระบบไม่ได้ ตอนที่เราเอาโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์มาที่มาลง YouTube ครั้งแรกอะ เราก็จำไม่ได้ว่า Google ที่เรา ทำอะ เราใช้ชื่อว่าอะไรรหัสอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันนานหลายปีมาแล้ว ไอ้ซิมมันเนี่ยที่เราใช้มา มันก็เลย ยังทำอะไรไม่ได้มันก็จะเพียงแต่ถามเราให้เราตั้งค่าตั้งอะไรเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนตัวอื่นเราไปด้วย เพียงเนี่ยงองูมันจะต้องมาก่อนชอชิงเสมอนะคะ ไม่งงก็โง่แค่นั้นแหละกว่ากว่าจะฉลาดเนี่ยมันเป็น อย่างเงี้ยแหละโลกเราเนาะไม่มีใครฉลาดมาตั้งแต่ ต้น นะทุกคนน่ะก็จะต้องโง่มาก่อนทั้งนั้นกว่าจะเรียนรู้อะไรแต่เราเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่นี้ความที่เราอยากจะ ทำให้มันใช้ได้เลยเราเดินไปเจอร้านโทรศัพท์ เราก็เลยไปถามเขาเขาก็บอกว่าราคาประมาณนี้แหละแต่เราก็ช่างมาเถอะคิดว่าทำแล้วเราสบายใจคิดว่ามันจะใช้ได้เลยไง เอากลับมามันก็ทำอะไรไม่ได้คือ มันเปลี่ยนได้เป็นบางอย่างคือโปรแกรมเนี่ยมันจะต้อง ลงมาเป็นภาษาไทยอย่างเหมือนเราไปซื้อที่ร้านโทรศัพท์ใช่ไหม พอแล้วมันได้ภาษาไทยมาอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าอันนู้นอันนี้ได้อะไรเงี้ยหาตรงไหนที่จะเป็นปุ่มเสียงปุ่มอะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ได้เลยภาษาไทยต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว อพอดีเราก็ไม่ได้โง่มากเนาะเราก็พอรู้ว่างภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็เข้าไปหาแต่มันยังไม่เจอ ตรงที่จะเปลี่ยนจากภาษา อังกฤษเป็นภาษาไทยของเครื่องอะ ก็เลยอยู่อย่างนั้นนะ เราจะบันทึก เอ่อชื่อเพื่อนในโทรศัพท์ใหม่ หรือมันทำสร้างอะไรไลน์อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้ ยังหาไม่เจอตรงที่มันจะบอกอะไรเงี้ย เออเนี่ยแหละ ก็เลยเป็นบทเรียนว่าเราอย่าใจร้อน แต่เราแก้ไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นคนใจร้อน เอ่อเอ่อทำอะไรต้องเอาให้ได้ให้เสร็จอะไรแบบเนี้ย ทั้งที่รู้ว่าบางทีนะ เด็กเขาอาจจะไม่ไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะ แต่ความที่เราคิดว่าเขาเป็นร้านโทรศัพท์เนาะเขาน่าจะทำได้อะไรเงี้ย คนไม่ได้ทำได้หมดทุกคนหรอกค่ะ ถึงเขาจะยังไงมันต้องศึกษาไปเรื่อยๆ นี่ก็คือทำให้เราได้รู้แล้วว่า เออ แบบเนี้ยมันไม่ได้ แต่เคยนะคะ ตอนที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วมันก็เป็นเนี้ยเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะล้างเครื่อง แต่คืออะไรออกใหม่ออกไปหมดเลยล้างเนี่ย ตอนนี้รูปอะไรในโทรศัพท์เครื่องนั้นก็ไม่มีแล้วค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ เออตั้งโปรแกรมขึ้นมาให้เราใหม่พอล้างเครื่องเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีการ reset เครื่องใช่ไหม ผลปรากฏว่าอันเนี้ยร้านเนี้ยเขาไม่ได้ reset มาให้เราเป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ ก็เลยยังทำอะไร ได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยเราหาปุ่มที่ จะเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนภาษาตอนเราพิมพ์ มันจะเป็นที่ที่เปลี่ยนภาษาของเครื่องจากภาษาอังกฤษเนี่ยให้เป็นภาษาไทยไม่ได้ ตั้งเวลาก็คือ อะไรไม่มีไทยเลยอะแบบว่ามัน มันเครื่องมันไม่ได้อะแบบเนี้ย แต่ถ้าไปเข้าไปใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ที่มันลงไว้เป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าเราเกิดคนละยุคเนาะกับยุคไอทีอะไรเงี้ย แต่เราเกิดก่อนยุคไอทีไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำได้ สมัยเราอ่ะไม่มียุคไอทีอะไรแบบนี้แต่เราก็ ฝึกมาด้วยตัวเองตลอดนะคอมพิวเตอร์เตอร์อะไรเนี่ยสมัยก่อนไม่มีเรียน แต่ปัจจุบันนี้ก็เรียนเอ่อเขามีการสอนอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนเรามีเครื่องคอมเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า เราไม่มี ไม่มีประสบการณ์ เราก็ลองผิดลองถูกในเมื่อเขายกเครื่องมาให้เราแล้ว เราก็ทำจนเรารู้ระบบมีระบบ DOS ระบบ Windows ระบบอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเรามันไม่ได้รู้ไปหมดทุกอย่างหรอกนะ มันต้องมีรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆอย่างนั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงเลยเนาะ ก็พูดไปเรื่อยๆมีมีคนดูไม่ดูหรือมันบันทึกได้ไม่ได้แล้วก็ช่างมันเถอะ เพื่อความสบายใจมันอันนะจะได้ไม่ไม่เครียด เรียนรู้ลองไปเรื่อยๆไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดเกิดมาก็ต้องมาฝึก อยู่อะไรอย่างเงี้ย เป็นธรรมดานะคะ ก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องไปทำเองนะทำอะไรไม่ได้ถ้าเรา ไปทำเครื่องนี้ปุ๊บเพราะถ้าเราเปลี่ยน Google ใช่ไหมเปลี่ยนระบบเออมันก็จะไปเปลี่ยนอันอื่นของเราอะที่เรามีไลน์มีอะไรแบบนี้ ก็เลยต้องอยู่เฉยๆในสำหรับเครื่องนั้นยังทำอะไรไม่ได้ ก็เลยขาดการติดต่อกับใครก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาก็จะ ติดต่อกับเราส่งไลน์ส่งอะไรในเบอร์ในเครื่องนั้นนะ แต่มันก็มีส่งเครื่องอื่นได้อีกอะไรเงี้ยเบอร์โทร นี่คือบทเรียนในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ที่เราเออเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยยายคนนี้คงไม่รู้อะไรหรอกทำมาให้เถอะอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะต้องเดินไปให้เขาดูอีกว่าจะให้เขาเปลี่ยนให้เราเป็นภาษาไทยอะไรแบบนี้ แต่ก่อนเราเคยมีร้าน มีคนขายโทรศัพท์ที่บริการดีมากแต่เขาไม่ได้อยู่เองเราไปหาเขายาก เราก็เลยเราไม่ได้ซื้อโทรศัพท์กับเขาด้วยร้านนี้ เราก็เลยเอ็น ต้องเป็นแบบนี้ก็เสียเงินให้เขาไป อ๋อ ไม่มีปัญหาเพราะว่า เราทำเองไม่ได้ แต่จริงๆมันทำได้เพราะมันจะมีในเครื่องอะที่ว่าล้างโปรแกรมอะไรเงี้ย เป็นอะไร